ครับผม เถียงนา ของกับผมเองครับผม ออกมาหน้าครับ ตอนเที่ยงครับได้ออกมา สูบน้ำใส่เขาครับ มาสูบน้ำใส่เขาโอ้มามาปิดเครื่องครับแต่พอ ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ครับเพิ่นบอกผมมาปิดครับ น้ำใส่เขาครับ นี่ครับเขาเลยหน้าก็เลยครับแห้งแรงครับ สิได้กินเขาบ่บุ ครับมี เตียง มีห้องมีเตียงนอนพร้อมด้วยครับ อ่าที่ผมออกมานอนอยู่หน้าผิดแล้วครับ ช่วงอากาศร้อน มาเล่นหน้าครับ เนี่ยเขาผมก็เลย แห้งแรงครับบ่ครับน้ำก็บ่มีครับจะได้กินผู้เขา ทุกข์คือยากผู้ครับ ฝนก็บ่ตกเพียครับ ลงไปเบิ่งเครื่องคือยินเสียงเครื่องเนาะเนี่ยเขาตายครับ เขาแห้งเป็นเดินเป็นเดินอยู่ครับ นะเบิ่ง แล้วมาสูบ บ้านก้อนหน้านี่แหละครับ สูบน้ำใส่จังมี มีน้ำครับ มันตายครับ แห้งแล้งตายก่อน นะครับ กินไปกินเขาบ่แล้ว เดินถึงฝุ่นแม่นเบิดครับฝุ่นทาง ทางตายเป็นยอดยอมครับ สูบใส่ครับแต่ขึ้นใส่น้ำน้ำเบิดบ่คือน้ำมันเบิดปุ๊ มันก็บ่ยินเสียงเครื่องล่ะ โอ้ ลม ครับปุ่นมันตายครับครับ เฮ็ดพร้อมฝนบ่ตกเที่ยแรกได้มาสูบครับ เดี๋ยวมันตาย บ่สูบใส่ก็บ่ได้ สูบน้ำหนองของเจ้าของเลยครับ โอ้น้ำเก็บเบิดครับ โอ้โห สูบ บ่สูบใส่บ่ได้กินให้เขา น้ำ ครับ ใส่เลยแม่นใบกูดใบแห้งเบิดลงครับ ก็บ่ได้กินเด้อครับ น้ำ สูบสิได้กินปลาผมเด้อครับ มาทีนี้มาหาปลาช่วยกันครับ นายครับบ่ครับ โอ้โอ้ลมลม เครื่องสูบน้ำ เดี๋ยวเห็นตัวปลาอยู่ที่ มันบอกว่าปิดครับร้านปิดเอาเองแล้วน้ำเบิดก่อน นะครับปลา น้ำ สีแห้งครับ จึงได้ได้ต้องได้เศร้าสูบแล้วครับบ่พอกับ ต้องพอแล้วน้ำอยู่ในหนองก็สิเบิด ครับ ที่อีสานก็เลย แห้งแล้งครับปีนี้ครับ จะเฮ็ดจั่งไร ได้กินข้าวบ่ พอบอกก็ดับเครื่องครับแต่มันดับแล้วบ่ได้ดับดอก โอ้มีคนเลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่เต็ม ทางผีน้ำที่เต็มครับ น้ำที่เต็มเลย สูบใส่ให้นี่พร้อมครับตายหลาย เดิน เลี้ยงงัวทางผีก็จะว่าเป็นหยังเนาะ ซุ่มอยู่ครับของผมมัน หินหลาย หน้าหินหลายครับ นะครับ จน จนจะได้กินปลาครับสูบฟักหลายจนน้ำเบิดครับ เลยถึงเศร้า สูบน้ำสูบน้ำใส่เขา ฝนมาตกแย่ก็ต้องได้สูบใส่แล้วครับ นะครับ ทุกอย่าง ทุกอย่างนี้ครับ จะได้ กินเขา นะครับแล้ว เกิดไหมครับคลิปหน้าครับ ได้พามาตึกแหครับป่าหลายด้วยครับอยู่ฝั่งข้างปุ่นครับ ช่วงแรงๆหมดแล้วครับ ตัวนี้ไปขยายพันธุ์กันครับเลยบ่ลงไปหาดอกครับ ครับผม สบายครับสบายดีครับ